สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Plants versus. Zombie Hero นะคะ ความจริงมันมีอัปเดตเยอะมากเลยนะคะ ทั้งซอมบี้ตัวซอมบี้เองแล้วก็ตัวพืชด้วยนะคะ แต่ว่าพี่ปุ๊กยังไม่ได้เอามาทำให้น้องๆดูเลยแจกแจงดูเลยว่ามันมีอัปเดตอะไรบ้าง ซึ่งพี่ปุ๊กพยายามหาแล้วช่องอื่นไม่มีใครทำเลย เอองั้นก็ต้องเป็นหน้าที่ฉันแล้วสินะ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆแล้วกันนะว่างๆจะมานั่งอัปเดตให้นะคะ ว่าช่วงหลังๆมันมีพืชและซอมบี้อะไรที่มันเปลี่ยนไปนะคะ ช่วงนี้พี่ปุ๊กเพิ่งกลับมาอ่ะก็เลยงดเกมนี้ไปหลายวันอยู่นะคะ ช่วงนี้พี่ปุ๊กบอกเลยว่า เล่นซอมบี้ เล่นตัวนี้ค่ะ The Smash ค่ะ ในโหมด Sport Deck นะคะ ซึ่งโหมดนี้บอกเลยว่าเล่น สิบ ครั้งอ่าชนะ แปด เออ เล่น สิบ ชนะ แปด อ่ะเรามาดูกันนะคะว่า ในการ์ดพี่ปุ๊กมีอะไรบ้างนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีเป็นตระกูล สปอร์ตนะคะ แต่ว่าก็มีสายอื่นเข้ามาด้วย อย่างเช่นสาย สายสาย King ซอมบี้ค่ะ ตัวเนี้ย เนี่ยจะมีตัว Zombie King มา แล้วก็มีตัวนี้นะคะ มาด้วยนะคะ Nurse Gargantua นะคะ ตัวนี้ก็เมื่อสร้าง damage ก็จะ heal ตามจำนวน damage ที่ ที่ใช้ไปเลย ส่วนตัวนี้นะคะ Gargantua Throwing Gargantua นะคะ เมื่อเจ็บเนี่ยก็จะสร้าง random Gargantua ขึ้นมา เออว่าแต่ Nurse Gargantua รู้สึกว่ามันมีอัปเดตใหม่ค่ะทุกคน ตอนแรกนะคะ มันจะเฉพาะตัวมันเองนะคะ ที่โจมตีและจะสร้างเลือดให้กับฮีโร่อย่างเช่นโจมตี หก ใช่ไหมหก damage เลือดของฮีโร่ก็จะขึ้น หก หก เลยหก point เลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือมันอัปเดตว่า Gargantua ทุกตัว สมมุติว่ามี Gargantua ตัวอื่นสร้าง damage มันก็จะ heal ให้กับฮีโร่ด้วย โอ้โห เท่ากับว่าตัวนี้โคตรเทพเลยนะจ๊ะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็มี ตัวตัวนี้ก็คือทำให้ซอมบี้ใน turn นั้นนะคะ คงกระพัน turn หนึ่ง ตัวนี้ก็คือทำให้ฮีโร่เลือดไม่ต่ำกว่าหนึ่ง เออ ตัวนี้คือตัวแบบว่าด่านสุดท้ายเลย ถ้าเกิดเราจะตายแล้วต้องรีบลงตัวนี้ก่อนกันตายนะคะ โอเค ประมาณนี้นะ ลองดูนะ ลองดูนะช้าๆนะ slow slow ช้าๆช้าๆช้าๆแล้วเดี๋ยวมาอธิบายในเกมอีกทีหนึ่งนะ อ่ะ โอเค ประมาณนี้ Sport Deck ไปกันเลย โอเค เจอกับเวลยี่สิบสามค่ะ เฮ้ย ชื่อมันเป็นภาษาอะไร เดี๋ยวขอดูชื่ออีกทีนึง ทำไมมันมีจอจานด้วยอ่ะ มา โอเค ไม่อ่านดีกว่า <laughs> คนไทยค่ะ คนไทย เอ่อ turn แรกนะคะ พี่ปุ๊กจะลงตัวนี้ค่ะ Arm Wrestler นะคะ มีเมื่อมี plant มาอยู่เลนนี้นะคะ มันก็จะ damage บวกหนึ่งเลือดบวกหนึ่งค่ะ ทางนู้นเล่นสาย bean เหรอ สาย bean turn หน้าเราลงตัวนี้แน่นอนค่ะ Rolling Stone จัดการทำลาย plant นะคะ เพราะทุกครั้งที่มีการเล่น bean นะคะ ตัวนี้จะสร้างสอง damage ให้กับซอมบี้ฮีโร่นะคะ ต้องระวัง เฮ้ย หรือฉันย้าย ย้ายแทนดีไหม ย้ายตัวนี้มาอยู่เลนนี้ดีไหม เออ ย้ายดีกว่า แช่แข็งซอมบี้ งั้นก็ต้องย้าย โอ้โห อะไรจะเยอะขนาดนี้เนี่ย ทางนู้นรู้เลยนะคะ ว่าเล่นสาย bean ค่ะ ยังไงก็ต้อง ต้องย้ายมาก่อน ไม่งั้น turn หน้ามันเล่น มันเล่นตระกูลถั่วเราจะโดน damage เยอะค่ะ ยังไงก็ต้องจัดการตัวใดตัวหนึ่งก่อนนะคะ โอเค อ่ะ turn ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ Rolling Stone นะคะ ทำลาย plant ที่ damage ต่ำกว่าสอง อุ้ย ทำลาย ตัวนี้ก็น่าเป็นห่วงมากเลย ตัวนี้เมื่อ Hurt Hero จะสุ่มการ์ด corn squash และ bean ขึ้นมา เอาไงดีอะพี่ปุ๊กขอจัดการตัวนี้ก่อนดีกว่า เพราะว่าตัวเนี้ยอะไรก็ตามที่มันทำให้ศัตรูได้จั่วการ์ดอะยังไงก็ไม่ควรจะอยู่ค่ะ เออ อะ ยังไง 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 จัดการโจมตีห้า damage ค่ะ เป็น skill หลักของ Green Shadow เลยนะคะ อ่า ติด meter block อ้าวทำลายเลยค่ะ ทำลาย ทำลาย ไม่ใช่ทำลาย ทำลาย bean เลยค่ะ อาจจะดูไม่ค่อยคุ้มค่าว่าทำไมใช้ skill นั้นกับ bean นะคะ แต่เชื่อเถอะ พี่ปุ๊กว่ามันมีเหตุผล ต่อไป พี่ปุ๊ก เอาไงดีอะเออทำให้มันคงกระพัน เอางี้ดีกว่า ใส่พื้น Black Hole ก่อน ฉันก็ไม่แน่ใจนะว่าฉันจะเล่นเลือกถูกหรือเปล่าเนี่ย จะใส่พื้นนะคะ Black Hole นะคะ ในเลนนี้ค่ะ โอ้โห มันเยอะจังวะ มันเยอะจังวะ ซอมบี้นะคะ เลือดบวกสอง โอเค อ่ะอ่ะแลกไปแลกไป แสดงว่าทางนู้นไอ้ bean ในมือหมดแล้ว เชื่อเลย ต่อมา พี่ปุ๊ก ใส่ตัวนี้ แล้วก็เอาตัวนี้ใส่น้ำก๊อปปี้เลือดตัวนี้ ไม่รู้ว่าเร็วไปหรือเปล่าที่จะเล่น แต่อยากจัดการ bean อยู่ดีค่ะ โอเค คือว่าการ์ดในมือเราน้อยกว่าทางนู้นวะ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงนิดนึง ค่อนข้างน่ากลัวนิดนึง ทางนู้นเด้งซอมบี้ค่ะ เด้งในน้ำ เออ ฉันก็คิดอยู่ว่า ควรจะลงดีไหม อึ๊บ โอเค เอ้ย แต่ว่าเลือดก็พอๆกันนะ ยังพอได้อยู่นะ พอได้อยู่นะ เออ เดี๋ยวนะ เอาตัวไหนดี ฉันตื่นเต้นมากเลยอะ มันมีให้เลือกหลายตัวมากเลย เอา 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 เอาตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ โอเค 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 คิดนาน คิดนาน ตัวนี้นะคะ เมื่อโผล่มาจะทำให้ซอมบี้นะคะ คงกระพันใน turn นี้ turn หนึ่งนะคะ ซอมบี้ทุกตัวเลย อื้อหือ โอ้โห แล้ว bean มันเต็มมือเลยนะ มันหลอยเลยนะ มันหลอยเลยนะ อ่ะ ฮิวเลือดเราก่อนค่ะ เลือดกลับมาสิบแปดค่ะ ไม่ต้องห่วง meter block เรายังเหลืออีกบล็อกหนึ่ง อ่ะ อ่ะ โอ้ย โอเค คงกระพันค่ะ อันนี้ติด meter block ไหม อืม แสดงว่ามันจะติด meter block เมื่อนี้ โอ้โห กากันทั่วสามตัว สุดยอด แต่ต้อง turn สิบนะ อ่ะ ในน้ำนะคะ มันเพิ่มเลือดในน้ำแล้ว ฮึบ ติด meter block เพิ่มเลือด เพิ่มตัวไหนดี เพิ่มตัวนี้ดีกว่า โอเค กระจายความ ความเสี่ยงของหลาย ๆ ตัวนะคะ เอาตัวนี้นะคะ ในน้ำเนี่ย ก๊อปปี้ตัวนี้เลย โอเค แล้วเดี๋ยว turn ต่อมานะคะ เอ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยว trick turn เราจะเล่นตัวนี้นะคะ บีแฟตทำลาย random plant นะคะ ทางนู้นเขาก็มีการ์ดหลาย หลายอันอยู่ แหม คิดนาน โอ้โห ตัวนี้มาอีกแล้ว มันเครียดเพราะอะไรรู้ไหม มันเครียดเพราะพื้นเนี่ย มันถูกดูดค่ะ มี black hole ดังนั้นเวลามันเล่นอะไรเนี่ย มันก็ต้องมาเล่นในเลนนี้ และทุกครั้งที่มา มาลงเลนนี้นะคะ ซอมบี้ arm wrestler ตัวนี้นะคะ ก็จะ damage ขึ้นเรื่อยๆค่ะ ทำลาย random plant ใช้ไปเถอะ เพราะยังไงก็น่าจะชนะใน turn นี้แหละค่ะ โอ้โห ทำลายถูกตัว สุดยอด โอเค ได้การ์ดแช่แข็งมาค่ะ เรียบร้อยค่ะ มาต่อกันค่ะ ใน turn นี้เล่นแต่ sport deck เลย เวลสิบเอ็ดค่ะ อ่า โอเค การ์ดค่อนข้างเป็นกลางๆเกมนะคะ เจอกับชอมเปอร์ หรือถ้าเรียกตามชื่อมันคือน่าจะเป็นชอมซิล่านะคะ ชื่อชอมซิล่า ทางนู้นลงทานตะวันค่ะ Sunflower start turn ก็จะได้รับดวงอาทิตย์เพิ่มอีกหนึ่งดวง turn หน้าเราคงต้องลงตัว Sumo Wrestler นะคะ เพื่อที่จะจัดการ โอเค ต้องจัดการดึงดึงมาค่ะ เราต้องฆ่า Sunflower ค่ะทุกคน รอบนี้เรามีกากันทั่วสองตัวเลย ดังนั้นนะคะ เราควรจะลงไอตัวกากาโลกาโกกาโกโลจิต เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย้ายมันมาก่อน ลงตัวนี้ น่าจะสัก turn สี่นะคะ โอเค ปูพื้นก่อนค่ะ เราต้องปูพื้นให้เขาก่อน เรา มันจะได้โดนทำลายยากๆ โอ้โห มันจะผลิตดวงอาทิตย์อะไรเยอะขนาดนั้นวะ เออ ฆ่าไปเลยดีนะ เราไม่ลงกาโกโลจิต ไม่งั้นโดนฆ่าไปแล้วแน่นอน โอเค ค่อนข้างน่ากลัวมากเลยนะคะ turn นี้เนี่ย เขาเล่นสายเนี่ย ค่อนข้างน่ากลัวมาก หวังว่า turn นี้ตัวนี้จะยังไม่ถูกฆ่า เพราะถ้าเกิดตัวนี้ยังมีชีวิตอยู่ turn หน้าเราลงตัวนี้แน่นอนค่ะ Defensive End นะคะ มันฆ่า ฆ่าเราไม่ได้ทุกคน เอ้ย ฆ่าได้ว่ะ บวกหนึ่งตามจำนวน sun ที่สร้างได้ โอ้โห มันอัปเดตใหม่นี่ว่ะ ฉันไม่รู้เรื่องนี้เลย เฮ้ย เราเอานี้แทน ยื้อค่ะ ยื้อ เราต้องยื้อนะคะ ตายละ แสดงว่า turn หน้าเราอาจจะต้องลงตัวนี้แทนค่ะ Nurse Gargantua เนี่ย ยื้อค่ะ ไม่ให้ turn นี้ตายค่ะ turn หน้าจำเป็นต้องลง Nurse Gargantua นะคะ โอ้ เอาไงดี หมดตูด เผลอๆจำเป็นต้องใช้ตัวนี้นะคะ Undying Pharaoh นะคะ ทำให้ฮีโร่ไม่สามารถเลือดต่ำกว่าหนึ่งได้ อย่างน้อยก็เป็นฮิวเลือดหน่อยอะ โอเค อือหือ เอาละ ฝาประธาน ฆ่าตัวนี้ได้แล้วค่ะทุกคน สาม ดังนั้น ใช้สาม damage อืม ก็ต้องใช้ตัวนี้แหละ เอเลนอูฟ ตัว ตัวนี้แหละ ฆ่าตัวนี้นะคะ จริงๆ ปัญหาคือมันจะลงอะไรตรงนี้ เพื่อสร้างสี่ damage อืม โอ้ มันสร้างพื้นทุกเลน บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะน่ากลัวมาก <laughs> ลาก่อนไหมทุกคน เอ่อ เอาไงดีวะ มัน damage มันแรงอะ ยอม ยอมเสียกากันทั่ว เดี๋ยว ปกติถ้ามันไม่ ปกติมันจะได้เลือดไหมเหรอ โอ้โห เดี๋ยวนะ โอเค เพื่อชีวิตของเรานะคะ เราต้องลงตัวนี้ค่ะ ถ้าเราไม่อยากตาย เราต้องลงตัวนี้ค่ะ มันจะทำให้ซอมบี้นะคะ เลือดไม่สามารถต่ำกว่าหนึ่งได้ ไม่ว่าจะโดนโจมตี ถ้าตัวนี้ยังไม่ตายนะ ยกเว้นแต่ว่าตัวนี้จะถูกทำลายนะคะ เราก็ตายกันเลย โอเค โอเค ทางนู้นการ์ดหมดอะ เอาดิ ทางนู้นการ์ดหมดแล้วอะ ทางนู้นการ์ดหมดทุกคน ต้องมาลุ้นการ์ดแต่ละอันเลย อ่า พี่ปุ๊กขอ โอเค จัดการไปทีละอันค่ะ อันนี้เดี๋ยวทำลายไอ้ตัวนี้แล้วกันนะ ตอนนี้นะทางนู้นทานตะวันเยอะไม่มีประโยชน์อะไรเลย อ่ะฆ่าตัวนี้นะคะ ฆ่าทีละตัวไปก่อน เออ ให้มันไม่มี damage ไป โอเค <laughs> ยื้อสุดๆทุกคนเลือดทางนู้นยี่สิบ ทางเราเหลือหนึ่ง เดี๋ยวรอฉันลงตัวนี้ก่อนนะ อ่า แบบหนึ่งสิ คือถ้าฆ่าในน้ำไม่ได้นี่แย่มากเลยอะทำไงดีวะ ฉันกลัวตัวนี้ถูกฆ่าตาย อ่ะ ลงตัวนี้ก่อนก็ได้ค่ะ ทุกตัวนะคะ จะติด skill Frenzy ค่ะ ตัวนี้อย่าตายนะ ฟาโล อันใดฟาโล มาลุ้นกันไม่ให้มันตายนะคะ อ่ะ ทางนู้นเล่นอะไรไม่ได้ โอ้ my god ตาเราแล้ว ตาเราแล้ว โจมตีไป ห้า เกมนี้เป็นเกมที่มันที่สุดเท่าที่ฉันเคยเล่นมา <laughs> เอาล่ะ ก่อนแรกแตก อันเนี้ย skill อันเนี้ยมันคือ skill อะไร ทุกคนเรามาดูกัน มาลุ้นกัน อือหือ จั่วสองการ์ด ฉันลุ้นในทุกทุกนาที โอเค ตัวในน้ำอะ ตัวก๊อปปี้ในน้ำแม่งไม่โผล่เลยอะ อะค่ะ พี่ปุ๊กเล่นตัวนี้นะคะ โอเค อย่างน้อยเราก็มาลุ้นนะคะ ถ้าตัวนี้ตายเราก็มาลุ้นติด meter block ด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยมันจะมี skill Frenzy โจมตีได้ หัวใจตกไปอยู่ตาตูม สร้างตามจำนวน อ๋อ โอเค มันฆ่าเราได้แล้วแหละ โอเค ตาย ฉันตาย โอ้ ลาก่อนทุกคน หรือไม่ตายวะ ต้องลุ้นก่อน อาจจะไม่ตาย ถ้าติด meter block ฉันก็อาจจะไม่ตาย ถ้าติด meter block ฉันก็อาจจะไม่ตาย <laughs> แล้วทำไมไม่ติด ทำไม ทำไมไม่ติด ลาก่อน คะแนนที่ฉันสะสมมาหายไปไหนหมด สนุกไหม <laughs> อ่ะ มาเล่นอีกเกมหนึ่งค่ะ เจอโรสค่ะ วอลลินสอง เอ่อ การ์ดกลางกลางเกม ตัวโรสนี่มี skill น่ากลัวนะคะ คือมันจะแปลงร่างซอมบี้ของเราให้กลายเป็นแกะได้ กลายเป็นแพะ ไม่ใช่เป็นแกะ กลายเป็นแพะได้ โอเค อ่ะ turn ที่สองยังไม่เล่นอะไรนะคะ ต่อมา turn ที่สามก็ยังไม่เล่นอะไรค่ะ เดี๋ยวเราจะปูพื้นใน trick turn ค่ะ area ยี่สิบสองนะคะ ซอมบี้ที่อยู่เลนนี้ โอเค อ่ะ ปูไป ปูไป turn สี่ เอาไงดี พี่ปุ๊กว่าพี่ปุ๊กฆ่าตัวนี้เลยดีกว่านะคะ ทำลาย ทำลายไปเลยเนาะ ทำลายไปเลยดีกว่า ทางนู้น โอ้โห เพิ่มเยอะจัง อ่ะฆ่าตัวนี้ก่อนค่ะ คือทางนู้นรอฮิวใช่ไหม เพราะว่าตัวนี้คือสายฮิวค่ะทุกคน ดังนั้นเราต้องฆ่าไอตัวตัวนี้ไปก่อนนะคะ Pepper เอ็ม ดี นะคะ มันโหดมากนะตัวเนี้ย เอ้า โอเค เดี๋ยวเราฆ่าด้วย trick trick card ตลอดเลย ยังไม่ใช้ยังไม่โผล่ ยังไม่โผล่ให้เห็น Freeze gravestone freeze ไปเถอะ freeze ไป โอเค turn หกแล้วอ่ะ turn หกแล้ว มันแปลงร่างแน่นอน อ่ะ ลองดู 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 มันอาจจะแปลงร่างตัวนี้เราแน่นอน ซอมบี้ เลือดลด damage ลด โอเค ลงในน้ำ แพะเราตายค่ะ ยกเว้นแต่ว่า ฉันจะฆ่ามันได้ ฉันจะฆ่าตัวไหนดี ฆ่าตัวในน้ำดีกว่า ทำไมไม่ฆ่าตัวนี้วะ <laughs> ไม่เป็นไร ใน turn หน้าเรามีตัวนี้ค่ะ อ่ะ ทำให้คงกระพันหน่อย อ่ะ ทางนู้นค่อนข้างคิดนานนะคะ ดังนั้นทางนู้นน่าจะมีปัญหาแหละ คิดว่านะน่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเล่นตัวนี้นะคะ Heroic Health นะคะ เพิ่มเลือดเราหก แล้วก็เพิ่มเลือดใครสักคนหนึ่งอะเนี่ย เฮ้ย หรือว่าเพิ่ม เพิ่มแพ้ไปดีไหม โอ้ ทางนู้นเลือกฮิลนะคะ ทางนู้นเล่นสายฮิลโอเค โอเค ไม่เป็นไร เอาตัวไหนดี อ่ะ เพิ่มเลือดแพะ ไม่มีใครฆ่าแพะ โอเค อ่ะ ตอดไปเรื่อยๆค่ะ อ่ะ เล่นตัวนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเล่น going viral นะคะ ทำให้ซอมบี้ทั้งหมดนะคะ มีสถานะ frenzy ค่ะ ทางนู้นพยายามฮิวเลือด เพราะว่าเขาเล่นสายฮิวไง แต่ไอตัว Peppermint Pepper เอ็ม ดี อ่ะ มันตายไปแล้วทุกคน ตายแน่นอน อ่ะ เรียบร้อย ฮึบ Frenzy โจมตีไปอีก แล้วก็โจมตีไปอีก ติด meter block ค่ะ มันจะแปลงร่างใคร เอาพูดมา จะแปลงร่างใครก็บอกมา เป็น skill แปลงร่างหรือแช่แข็ง มาดูกันนะคะ แปลงร่างค่ะ แปลงร่างแพะค่ะ เฮ้ย หรือเราลง King เลยดีกว่า Zombie King ค่ะ ลงไปเลย ถ้า Zombie King ไม่ตายจะมีซอมบี้ตัวอื่นนะคะ แปลงร่างเป็น zombie knight นะคะ เป็นองครักษ์นะคะ โอเค ชนะแล้ว โอเคค่ะ วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมค่ะ แล้วเดี๋ยวพี่ปุ๊กมาเล่น Plants versus. Zombies Fusion ต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ เจอกันใหม่part หน้าค่ะ บ๊ายบาย